สวัสดีครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะสำหรับตัว มีดนะครับผม ตัวเนี้ยเป็น มีดที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย มันคือ Spyderco Para ทรี Para Para สาม นะครับผม Para สาม Para สาม เนี่ยแหละ ตัวนี้ Made in ยู เอส เอ นะ ถ้าเกิดสังเกตตรงเนี้ย เดี๋ยวไม่รู้จะเห็นว่าอ่าโฟกัสซิ อ่า มันจะเขียนว่า Golden Colorado ยู เอส เอ Earth มันก็เป็นเหมือนกับคอนเซปต์ของ Spyderco เขาอะเนาะว่าถ้าเกิดผลิตที่อเมริกาเนี่ย อ่า มันจะเป็น มันจะเขียนอย่างเงี้ย Golden Colorado ยู เอส เอ Earth นะครับผม มันก็เป็นคอนเซปต์เล็กๆ น้อยๆนะครับ ตัวเนี้ยเป็น Para ทรี นะครับ มีดตัวเนี้ยมันจะพิเศษนิดนึงคือ Para ทรี ปกติแล้วเนี่ย เท่าที่เราเห็นก็มีหลาย มีมีดหลายแบบแหละ มีทั้ง เอส สามสิบ วี มี หลายตัวตัวเนี้ยจะเป็น cpm spy ยี่สิบเจ็ด อ่า cpm spy ยี่สิบเจ็ด นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เท่าที่เข้าไปอ่านนะ รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแข็งแรง อ่า ความทนของใบมีดมากกว่า เอส สามสิบ วี นิดนึง นิดนึงนะครับ ก็เป็น เหมือนกับกิมมิคเอาไว้ให้ แบรนด์เขาได้มีอะไรเล่นนะครับผม Para ทรี ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว lightweight นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้ามจะเป็นตัวพลาสติกนะครับ อ่า เป็น compression lock นะครับผม อ่า ล็อกจะอยู่ด้านหลังลักษณะนี้ ถ้าเกิดเนี่ยสังเกตดูถ้าเกิดว่าผมกดลงมา เนี่ยมันก็จะหุบได้ กางออกมาตัวเนี่ยไอ้ compression lock ด้านหลังเนี่ยคล้ายๆกับ liner lock แหละ แต่มันอยู่ด้านหลังนะครับ เวลา คือมันสามารถเปิดปิดมือเดียวได้ค่อนข้างที่จะง่ายเนอะอ่า เวลาอยู่ในกล้องมันจะทำยาก อ่ะ ปึ๊บ นะครับ มันทำง่ายนะครับ มันเล่นได้ มัน มันเปิดปิดได้ทั้งวันอะลักษณะเนี่ยครับ อ่า เปิดปิดได้ทั้งวัน อ่า ตัวเนี้ยเนี่ย อ่า ตัวด้ามเป็นพลาสติก เหล็กเนี่ยเป็น อ่า Spy ยี่สิบเจ็ด นะครับ cpm spy ยี่สิบเจ็ด อ่า ตัวคลิปตัวเนี้ยเขาเป็น wire clip ก็คือเป็นคลิปที่คล้ายๆกับคลิปหนีบกระดาษอ่ะ อ่า มันจะเป็นแบบเป็นเส้นลักษณะเนี้ย ซึ่งผมว่าเป็นคลิปที่ผมชอบที่สุดละ ผมว่ามันพกง่าย แล้วเป็น deep carry ด้วย นี่ลักษณะนี้นะครับ ตัวเนี้ยเพิ่งได้มาความคมของมันนี่ผมว่ายังคมมากอยู่นะ เดี๋ยวผมลอง ลอง test ความคมให้ นะมี เอ สี่ อยู่แผ่นหนึ่งพอดี เอาง่ายๆเลยชึบโอ้โห คมกริบอะครับ เนียนมากเลยนะ สำหรับตัวนี้ <laughs> เนียนมากเลยสำหรับตัวนี้ในการ ในการตัดในการอะไรพวกนี้นะครับ มีดตัวนี้ ผมว่ามันจุดเด่นของมันคือน้ำหนักแหละครับ น้ำหนักเนี่ย เท่าที่ผมชั่งมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาตามฝรั่งละกันนะ มันจะเขียนว่า สองจุดสี่ ออนซ์ อยู่มาสัก หกสิบเจ็ด กรัมมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ หกสิบเจ็ด กรัม แต่ว่าถ้าเกิดเอาตามน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ ออนซ์ ซึ่งน้ำหนักถือว่าเบามาก การเปิดปิดตัวเนี่ยเพลิดเพลินมากเลยล่ะนะ เพลิดเพลินมากเลย คือเราสามารถเปิดปิดได้ทั้งวันในลักษณะนี้ครับ มัน มันมีอะไรเป็นอะไรที่สนุกนะครับผมในการใช้งานตัวนี้นะ ความแข็งแรงของตัวมีดมีมากพอสมควร ความหนาของด้าน ใบมีดก็มีความหนาพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้แรงกับมันได้เยอะนะครับสำหรับตัว Para ทรี ตัวนี้ มันไม่ได้ มันเป็นมีดสไตล์ EDC เนะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้ามมันค่อนข้าง ตัวใบค่อนข้างสั้นนะครับ ใบมันเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่แค่สามนิ้วนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วัดนิดหนึ่งสามนิ้วไหม อ่า ประมาณ เดี๋ยว เอา ด้านไหนดี อ่า โอเค อ่า ประมาณสามนิ้ว เกือบเกือบสามนิ้ว ไม่ถึงสามนิ้วดีด้วยครับ อ่า ประมาณเกือบเกือบสามนิ้ว ตัวนี้ Spyderco Para ทรี นะครับผม Spyderco Para ทรี อ่า น่าใช้นะ น่าใช้สำหรับตัวนี้ ก็ราคาเนี่ยรู้สึกอยู่ที่ สี่พัน กว่าๆนะ โดยประมาณนะนะครับผม ลองไปหากันดูนะ อ่า เราอาจจะไม่ได้ชี้เป้าให้ แต่ว่าลองไปหากันดู นะครับผม อ่ะ โอเค สำหรับตัว Spyderco Para ทรี ตัวนี้ก็ ฝากแต่เพียงเท่านี้นะ อ่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ